วันนี้พามาดูงานจอมยุทธครับ มีดบิน ลี้คิมฮวง <laughs> ตุ๊กตาเพลาอะไรนะ ตุ๊กตาเพลารถสิบล้อ มีดบิน ควานมีดบินอีกแล้ว แล้วเม็ดมีดกระแตะนะ โอ้ย เป็นกันได้โตนพี่น้องเอ้ย เม็ดมีดกับเม็ดสุดท้าย สะดุดอยู่ สะดุดอยู่ โอ้ ผิวงานดีครับ น่าจะไม่เป็นไร
ด่าใครก็ไม่ได้ด้วย นุ่งชอบเองอีก
นี่ครับ ติดมีดบินครับ นี่ มาดูกันเลย
หาเขาก็ไม่ได้เลย เจ้าของพอกเองดิ
<laughs>
ถ้าเขาพอกไม่ดีก็ไม่ได้แล้วงานนี้ พอกเองกินเอง
ติดเม็ดหนึ่งแต๊บนี่แล้วเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวขี่เนี่ย โอ้ พื้นที่ไม่ขี่เลยวะ ครับ มีดบิน มีดบิน เอา ลองหมุนดูสิ จะครึ่งรอบ เปิดแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ มีดอยู่ห่าง อยู่หน้าแป้นอยู่ เอามีดเฮาอีก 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 เริ่มต้นครับ เริ่มต้นทำการแสดง ไอ้หนุ่มมีดบิน กินเนาะโพด กินเนาะโพด เอาเฮาอีก
มันจะรีบไปไหนวะ
เออ
แบบนี้ที่ไหน
นี่ว่าเอาเทื่อเดียวหมด ใจเย็นๆ เอาออกมาอีก ออกมาอีก เออ
นี่คือพ่อมากเลย มากเลย ไม่มองเลย
เออ ไม่จำ ไม่จำ ปล่อยฟรีครับ ปั๊บ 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 โอ้ เร็วขนาดอยู่นี่ปะ กินบนเลย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้หลายโพด
หลายอยู่ หลายอยู่
หลายโพด หลายโพด
รีบอิ่มไปไหนวะ
นั่นแหละ ขีดเฮ็ดมากไว้เนาะ
น้ำหนักไม่ต้องชั่ง กาเอาเลย สมิงลูกลิงกัง
ข้างหลัง มันยังไม่ได้พอกใหม่ใช่ปะ มันดิ้นอยู่บ่วะ
ดิ้นอยู่ มันต้องเอาทางนี้วะ ทาง
ปรับเคียงก่อนแป๊บนึง ปรับเคียงก่อน